เห็นปูด้วยปูสีขาว
ครับผมสวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแม่พิมพ์นะเพื่อนๆ
ใช่
เราอยู่กันที่ระยองนะครับเฮ้ยพี่แอมดู รูอะไรเนี่ย
รูปู
โอ้นี่คือรูปูนะครับเพื่อนๆ
ปูจิ๋วเหรอ
เมื่อกี้พ่อเห็นมันออกมาอยู่นะพอมาเจอเรามันก็ฟุบฟุบเข้าไปดูสิ ยังไงยังไงยังไงปูลมปูลม นี่นะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ไง ปุ๊บนะ ปูลม
น้องไวมาก
มีอีกมีอีก ครับ
เห็นไหม พ่อครับ
ครับผม
ลายมันเป็นกลมๆอ่ะ
ทรายเป็นเม็ดกลมๆเหมือนเหมือนอะไรพี่แอม
เหมือนเหมือนไอติมมันนั้นน่ะเพื่อพ่อ
อ๋อใช่ใช่เหมือนไอศครีมยี่ห้อนึงอะเนาะที่มันมีหลายๆสี
ยี่ห้อหนึ่งที่มันมีหลายๆสีเป็นรสผลไม้ แล้วก็บีบลงมาแล้วตรงเนี้ยมีสีชมพูสีส้มสีแดง
อืมใช่ ครับผม ลมก็จะแรงหน่อยนะเพื่อนๆเราไม่ได้เอาที่ตัดลมมานะเสียงอาจจะดูฟู่ฟ้าหน่อยนะ
ใช่
วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะมาเล่นน้ำกันนะครับ
ได้แล้วครับ
โอ้ เนื้อสัมผัสสายอย่างแน่นเลยเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่แถมน้ำใสอีกต่างหาก
น้ำใสอีกต่างหากดูสิเพื่อนๆ
โอ้ไม่ลึกด้วยนะ
เออน้ำไม่ลึกด้วยครับตรงนี้เหมาะสำหรับเด็กๆเลยเนาะ
ใช่
<laughs> มาถึงก็ล้มเลยอะครับ
คลื่นก็ไม่แรงด้วย
วันนี้เราขอมาเล่นน้ำหนึ่งวันนะเพื่อนๆไม่ได้เล่นรถก่อสร้างนะครับ
ใช่ไม่ได้เล่นแมคโคร
ว้า
พ่อต้องร่มคือเกาะอะไรน่ะ
ว ตรงนู้นเหรอหนู
เกาะขี้ปลาหรือเปล่า ขี้ปลา
ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกเขาเรียกว่าเกาะขี้ปลานะ
อ๋อ
เอาไงดีเรา อยากอยากไปดูใกล้ๆไหม
ตัวอะไรน่ะ
อยากไปดูเกาะขี้ปลาใกล้ๆไหม
ได้
อยากไปดูเกาะไหม อยากไปดูเกาะไหม
อยากไปอยากไปอยาก ได้
โอเค เดี๋ยวเราจะขี่บานาน่าโบ๊ทไปดูเกาะกันนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวต้อง
อ๋อ
safety ก่อนนะน้องโก้นะ อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่
เราต้อง safety นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ด้วยชูชีพนั่นเอง
นี่โอเคอ่ะไป
เอาลงน้ำก่อน
<laughs> เป็นครั้งแรกของน้องโก้นะครับ
แต่เป็นครั้งที่สองของพี่แอม โกนั่งคนที่สองเอ้ยคนที่หนึ่ง ไปดูเกาะขี่นี่ไปดูเกาะ
จ้ะ
ว้าว Amazing มาก นี่แล้วมัน อีพ่อครั้งนี้มันตื่นเต้นอ่ะ เขาหัวเราะอะไรกันเต้นกว่า น้องโก้บอกว่าน้องโก้ตื่นเต้น
เป็นไงครับ น้องโก้ครับ
ครับ
เป็นไงครับ
แบบแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
นู่นเกาะขี้ปลา ว้าว
ถ้าเกิดเผลอตกนะลูก
จ้ะ
อยู่เฉยๆนะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเรือเขาก็กลับมารับนะ
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ยาฮู นี่มันก็จะกระโดดขึ้นหน่อยนึงนะครับ
โอ้
ช่วงนี้คลื่นแรงนะพี่แอม
ใช่ ลมก็แรงด้วย
โอ้
น้องโก้ดูสนุกมากว้า
โอ
ว
้ กรีดกราร์ดกันเลยทีเดียวเชียวไงพี่แอม
สนุก
นู่นนะครับเกาะที่เราจะไปนะครับ
โอ้ สนุก
น้องโก้จับให้มั่นเด้อลูกเด้อ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มองมาเหมือนไม่ไกลแต่มาก็นานเหมือนกันนะนี่พี่แอม
โอ้
โอ้
มันเขามองเห็นแล้ว นั่นไงพ่อกอดที่ปลา
ว้า วเกาะขี้ปลา
พ่อเห็นกอดที่ปลาไหม พ่อหนูไม่เคยออกมาขนาดนี้เลยอะ
โอ้เป็นครั้งแรกที่เราออกจากฝั่งไกลนะเพื่อนๆไม่เคยขี่เรือหรือว่าอะไรออกมาไกลขนาดนี้เลยนะ
ใช่ปกติถ้าเล่นบานาน่าโบ๊ทก็เล่นแถวนั้น แม่มองเห็นไหม
ลูกใหญ่ โอ้โหคลื่นลูกใหญ่มาก
โอ้ เนี่ยเนี่ยน้องก้อนนะอยู่ด้านหน้าน้องก้อนเลยแสบตามากเลย
โดนกันทุกคนละครับ พ่อก็โดนครับ
โอ้พ่อมันสนุกมากเลยอ่ะโอ้โห
อ้า ว
โอ้ยน้ำใสมากอ่ะ
น้ำใสมากนะน้องโก้บอก
ดูขึ้นดูขึ้น
เฮ้ย
ว้าวเกาะขี้ปลา
ว้าวเกาะขี้ปลาเป็นไงครับน้องโก๊ะมองเห็นยัง
มันแบบ มันผ่าครึ่ง
มันผ่าครึ่งเลยเหรอผ่าครึ่งแบบไหนครับหันมา
เฮ้ยมันเหมือนหน้าคนเลย
ฝั่งนี้ครับหันมาบอกเพื่อนๆหน่อย
เฮ้ย เหมือนเหมือนหน้าคนจริงๆเลยอ่ะ
อ่าคุยกับเพื่อนๆหน่อย
จริงดิเหมือนหน้าคนจริงๆเลย
เหมือนหน้าคนจริงๆเลยตรงไหนครับ
ตรงหน้าตรงระหว่างนั้นน่ะมีจมูก มีตามีผม
มีผม
อ่าจินตนาการกันไปครับ
เหมือนเซเลอร์มูนเลยอ่ะ
มีจมูกมีตา มีผมเหมือนเซเลอร์มูนอะว่ากันไปครับ ว้าว
ฟองมันสวยมาก
ชิวๆนะครับตอนนี้ครับ
ไม่ได้ต้องไม่ได้ขี่แบบโน่นโน่นเราไม่ได้ขี่แบบนอนนอน แต่เขามีสนุกมากเลยเพื่อนๆ
ว่าไงครับน้องโก๊ะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
กลัวหรือเปล่าลูก
เริ่มไม่กลัวแล้วนะ
เริ่มชินแล้วเหรอ
ว้า ว
พอมีเสียงเข้ามาเริ่มชินเรือก็เริ่มลากต่อครับ
เออ เออ เออเออ เออ เขาหยุดเหรอ
ต้องบอกว่าตอนนี้งงครับเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาความไหม
ไม่ควร
ไม่ความ
ไม่ต้องเช็คก็ได้
ไหนตรงไหนเราลงตรงไหน
เดี๋ยวเขาพาไป
อยู่ที่ไหนวะอันนี้อยู่นี่เลยอยู่นู้น เออเขาถามว่าเอาความไหม
เออ
ความแล้วเขาบอกว่าเช็ค ข้างหลังมัน มันไม่ใช่
จับดีๆลูกจับดีๆ พี่แอม
คว่ำไหม
ไม่ควร
ไม่คว่ำ
ไม่ควร
ไม่ต้องเช็คก็ได้ไม่ต้องเช็คก็ได้
อย่างนี้ไม่จ่ายตังค์เลยไหมเนี่ยบอกว่า <laughs> จะไม่คว่ำเราเนี่ยน้องโก๊ะเป็นไง น้ำเข้าหู นึกว่าน้ำลึกพี่แอม น้ำตื้นนิดเดียว เล่นน้ำต่ออีกเหรอ
แต่ว่าอยู่ทำไมมันเพียง
เป็นไงน้องโก๊ะนั่งบานาน่าโบ๊ทครั้งแรก
สนุกแต่เขาบอกว่าจะไม่คว่ำและตอนสุดท้ายมันก็โคงเคงโคงเคงแล้วก็พุ่ง
น้ำมันตื้นหนูแล้วพอดีข้างหลังมันหนักด้วยมีแต่คนโตเนาะข้างหน้ามีแต่เด็กๆหน้ามันเชื่อนมันก็เลยพอเจอพื้นทรายมันก็เลย ตรงที่เราตกน้ำไม่ลึกเลยนะเพื่อน
แค่ประมาณนี้เอง
ๆตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง
ใช่
แต่สนุกนะ
ตะกี้หนูเอาปากเค็มมาก
น้ำเค็มมากเลยนะ
แสบคอเลยอ่ะ
อ่าโอเคเพื่อนๆคลิปนี้น้องโก๊ะก็มาขี่บานาน่าโบ๊ทพาเที่ยวเกาะ ขี้ปลานะครับสำหรับคลิปนี้นะน้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายครับ